สวัสดีครับผมสบายสบายพากินวันนี้เราลองสั่งปลาหมึกมานะ149 บาท แล้วก็125 บาท สั่งมาจากแอป TikTok ฮะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วเขาก็บอกว่าก่อนได้รับก็ประมาณกี่วัน2วันอ่ะ2วัน3วันเนาะกี่วัน
2 วัน
3วัน
อืม
3วันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเขาเขียนว่า ให้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเห็นไหมก่อนเปิดกล่องพัสดุเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่มีการตัดต่อนะ จึ๊บ เนี่ยมีเด็กมารบกวนการดูของของเรา อ่ะเราถ่ายทุกขั้นตอนเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อยากกินหรืออยากซน เอาละฮะ โอเค ประมาณนี้ อึ๊บ ดูสีสันแล้วก็โอเควันนะดีเฮ้ย อันนี้ 125 บาทปลาหมึกผ่าลวกเนื้อบาง อันนี้เป็นหมึกไข่149 บาทบอกว่าอร่อยไม่เค็มเลยเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทอดกัน โอเค ของส่ง โอเคครับ ครบดี สั่งครั้งแรก โอเคดี เขามีวิธีการเก็บมาด้วยนะ เห็นไหมนี่ QR code ได้นะ สั่งซื้อหรือมีปัญหา มีไลน์ด้วยว่ะ ดีดีดีร้านนี้ดี สั่งใน TikTok เห็นไหม วุ่นวุ่นอีกแล้ววุ่นอีกแล้ววุ่นวายวุ่นวาย อังเกืออังเกือ ตามสบายนะ มาเดี๋ยวเรามาเข้าขั้นตอนการทอดเลยดีกว่าเพื่อน มาชิมกันเลย รีวิวต่อเลยฮะ อย่างละ100 กรัมนะ149 บาท แล้วก็200แล้วก็ 125ก็ประมาณ300กว่าบาทเนาะ2อันใช่ป่ะ
125 274
โอ้274นี่รวมส่งใช่ไหม
ส่งฟรี
ส่งฟรี โอเค มาต่อชอบกินปลาหมึกด้วย เดี๋ยวมาลองทอดเลย ทอดแบบว่าไม่ต้องล้างอ่ะ <laughs> ลองดูสักตัวสองตัวมา หอมดีว่ะเพื่อน ถือว่าโอเคเลยนะกลิ่นหอมดี ใหม่สดดี <laughs> กลิ่นดี มาดูแบบนี้บ้าง อ๋อ กลิ่นดีทอดเลยนะ เดี๋ยวลองชิมดูสักตัวสองตัว ใส่ไปเลย มันอาจจะดูเหลืองๆ เมื่อกี้มันจะทอดไข่ไง ใส่ไปเลยสองตัว นี่ทอดไข่ไง โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เพื่อนๆนี่โดนไฟนี่ก็แทบจะสุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะ ทอดสักอีกตัวดีกว่า ตอนแรกนึกว่าแฟนไม่อยากชิมเดี๋ยวใช้ชิมด้วย ก็มีประมาณ6ตัวเนี่ยทอดอยู่นี้2ตัว เดี๋ยวนี้ไปทอดอีกตัวหนึ่งมันเป็นปลาหมึกไข่นะน่าจะแพงหน่อยเพื่อน ใส่ลงไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราทอดก่อน ทอดแล้วก็จะหดๆนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าแบบแบนๆเนี่ยมันจะเหลือแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวลองดู น่าใช้ได้แล้วเพื่อน มาขึ้นเลย กระทะนี้น้ำมันมันก็จะอย่างนี้หน่อยแหละ <laughs> กระทะติ๊กต่องกันนะ จริงถ้าอยากให้มันกรอบๆนะก็ค่อยๆทอดไฟอ่อนๆนะให้หนวดเนิดมันอะไรเงี้ยนี่เราทอดชิมก่อน แต่จริงๆก็น่าจะทอดได้แค่2รอบหรอกสภาพมีแค่นั้นเอง เราลองสั่งมากินดูเนาะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวไว้สั่งใหม่ เนี่ย100 กรัมทอด3เหลือ3ดูสภาพพอทอดแล้วก็เหลือตัวอะไรก็จึงนึง มันก็ต้องหดเป็นธรรมดานะธรรมดา มาลองแบบแบนบ้าง แบบแบนจะเป็นยังไงวะเนี่ย ใส่5อันแล้วกันแบบแบน อ่ะเดี๋ยวมาชีทอดก่อนนะ มันต้องหดแหละสภาพ จี้จี้นะมันก็หดหด โทษทีนะสภาพกระทะมันทอดไข่เมื่อกี้นี่เองมัน <laughs> แล้วก็มาลองทอดแบบง่ายๆดีอ่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะมากอ่ะ นะเดี๋ยวไปชิมปลาหมึกไข่กันก่อนปะ เอาไงดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวรอทอดนี้เสร็จทีเดียวไปเลยแล้วชิมทั้งคู่เลย <laughs> เราไม่ได้ล้างเลยนะรอบนี้ คือแบบลองดูก่อนแล้วกัน อันนี้มันน่าจะโดนก็สุกจริงๆไม่รู้ว่าต้องเอาไปปิ้งหรือเปล่านะหมึกแบบเนี้ย แต่ว่าช่างมันเถอะลองดูถ้ามันไม่เค็มก็จะได้กินได้เลย ซื้อมา <sighs> ไม่ชิวไม่ชี่นะแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อนๆน่าจะได้แล้วล่ะก็หดเหลือแค่นี้แหละครับตักขึ้นมาก่อน ไป เดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยตักก่อนนะเหลือแค่นี้ <laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> ไอเดียทอดได้อีกรอบหนึ่งหมึกไข่แต่หนึ่งหมึกนี้นะทอดได้อีก3รอบ4รอบถ้าทอดทีละเท่านี้นะแต่ถ้าทอดเยอะกว่านี้ก็น่าจะหมดเร็วกว่ามาเดี๋ยวเราลองชิมหน่อยเด้ว่ามันไม่เค็มเหมือนที่เขาบอกจริงเปล่า ตัดดูก่อนไหมปลาหมึกไข่เป็นไงมาเดี๋ยวมาดูปลาหมึกไข่กันว่าจะมีไข่เปล่าเดี๋ยวกันไกลตัด โชะ โอ้ ไอ้ยานี่ไงไข่ เราเคยซื้อแถวนานละนานเคยกินล่าสุดเคยเอาซื้อแถวสมุทรปราการเวลาเราขี่รถแถวแถวอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละข้างๆทางอ่ะเวลาเราขี่กลับมาจะเข้ากรุงเทพอ่ะเขาจะมีอยู่แถวแถว แถวทางเข้ากรุงเทพแถวอัมพวาอันนั้นขายถุงละ400 500เลยนะเคยซื้อมาเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้เลยไข่เต็มๆอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องหน้าไปชิมหนึ่งครับผม โอเคครับ ถือว่ามารีวิวเลยกัน เหลือ3อันนี้เหลือ3ตัวฮะอันนี้เราทอดได้อีก ก็ปลาหมึกไข่มันแพงอยู่แล้วถือว่า100 กว่าบาทได้ลองกินดูเนาะสวัสดีครับสวัสดีจริงอ่ะเนี่ยตัวประมาณเท่านี้ทอดมาทอด3ตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราชิมก่อนนะฮะแฟนเราชิมมาลองชิมเพื่อนๆมา เฮ้ย ไม่เค็มว่ะ ความสุขแรก ไส้หนึบๆเขาบอกว่ากินกับ จิ้มซีฟู้ดเพื่อน ไม่เค็มจริงจังนะเนี่ยเฮ้ย นี่ขนาดไม่ได้ล้างเลยนะก็ออกจากถุงทอดเลยบางทีถ้าล้างสักหน่อยน่าดีเพื่อน ไข่มันแน่นว่ะ รู้สึกถึงความแพงของมันละ มันคือหมึกไข่อ่ะเวลาเราไปซื้อไข่ปลาหมึกย่างจำได้แพงนะไม้ละเป็นร้อย ไม้ละ180 บาท อร่อย ดีไม่เค็ม ฟิน ถ้าทอดในกระทะดีๆก็คงจะไม่น้ำมันเยอะขนาดนี้หรอก แป๊บนึง เอากระดาษมาเช็ดมือไม่ใช่อะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแบบนี้ดูไอ้ปลาหมึกผ่าซีกอะไรเขาเนี่ย ก็ตัวประมาณนี้นะ ก็กรอบดี อย่างนี้ออกเค็มๆหน่อย แต่ไม่ได้เค็มมาก ก็กินได้ เริ่มเค็มละเริ่มเค็ม น่าจะต้องล้างก่อนอันเนี้ย แต่ถ้ากินกับข้าวก็พอดีอ่ะ กรอบ ต้องล้างก่อน ปลาหมึกผ่าต้องล้างก่อนออกเค็มๆมันต้องตามด้วยน้ำกระป๋องเขียวของเรา แต่ว่า ปลาหมึกไข่อ่ะ ให้ ลูกร้องพอดีเลยแป๊บนึงขออภัยนะตัวเล็กมันร้องพอดีเลย แต่ปลาหมึกไข่เราอ่ะ อ๋อโอเค <laughs> กลับมาสถานการณ์ปกติหิวนม แต่ว่าปลาหมึกไข่นะ10 เต็ม 10ไม่หักเลยแล้วไม่มีจิ้มซีฟู้ดของเรา ฟิน เยี่ยม ดีดี ปลาหมึกเนี้ย น่าต้องเอาไปย่างหรือเปล่าหรือว่า เอาไปล้างก่อน มาเดี๋ยวเราลองให้แฟนชิมบ้าง อ่ะสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวลองให้แฟนชิมมีคนสั่ง
สวัสดีค่ะ
อ่ะชิมแบบไหนเลือกเอา
อยากกินอย่างเงี้ย
อ่ะเลยเร็วเร็ว อ่ะชิม
อืม อืมอันนี้ดีนะ ไข่หนึบ อืมไม่เค็มมากด้วย
เป็นไงรสชาติเป็นไงดีไหม
อืมดี
เหนียวเปล่า
เหนียวนิดหน่อย
ฮะ
เหนียว
ต้องทอดอีกนิดนึงหรือเปล่า
ใช่เหนียว
เธอเอาตัวไหนมากินอ่ะ
ตัวเนี้ย
ทำไมเมื่อกี้เขากินมันไม่เหนียวอ่ะ
เหนียว
ฮะ
ไม่รู้อ่ะอืม
เหนียว น่าจะต้องอยู่ที่การทอดนะเพื่อน
อาจจะต้องกรอบกว่านี้หน่อย
หรือว่าน้ำมันต้องเยอะกว่านี้
อืม
ไม่แต่ของต่อมันไม่เหนียวไงที่กินแล้วมันเหนียว แล้วก็น่าจะไปโดนตัว
อืมแต่ไม่เค็มมาก
ให้กี่คะแนน
แปลก
ทำไมให้เลย8อ่ะ
เหนียว
มันไม่ได้อยู่ที่ปลาหมึกเขาว่ามันอยู่ที่เราทอด
เหรอไม่รู้อะ
การให้คะแนนอะไรวะงง
<laughs> ไงนะเหนียวจริงนะ
สภาพ
อืม
อยู่ที่การทอดแล้วด้วยเพื่อน แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่เหนียวอันนี้ตอกกินมันก็หนึบๆนะ เออว่ะแล้วแต่ตัวตัวนี้ออกเค็มๆกว่า
อ้าว
น่าจะอยู่ที่ไฟอ่ะอ่ะน่าลองแบบบางดิแต่ตัวเค็มไม่เท่ากันจริงๆเนี่ย เออว่ะเมื่อกี้โดนตัวแรกไปไม่เค็มแล้วก็ไม่เหนียวด้วยน่าจะอยู่ที่ไฟว่ะ แม่งดวงดีชิบหายเจอตัวเหนียวทุกตัวเลย
อืม ใช่มันอาจจะต้องกรอบกว่านี้
ฮะ
มันอาจจะต้องกรอบกว่านี้
ทอดสภาพนี้ทอดนานแล้วนะเห็นไหมว่าใส่ไปนานมากแล้ว
อืม
หรือว่าต้องเป็นน้ำมันใหม่แล้วก็ทอดใหม่ก็ไม่รู้
มันแต่อันนี้เข้มกว่า
เค็มกว่าสิอันนี้มันเค็มกว่าอยู่แล้วแบบบางเค็มกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ไงรู้สึกไงกับร้านนี้บ้างแล้วเธอจิ้มซีฟู้ดหรือยังเมื่อกี้เนี้ย
ยัง
อ่ะลองจิ้มซีฟู้ดดูดิเป็นไง เสียหมดเลยคะแนนกู10คะแนนเมื่อกี้นี้ เราไม่ได้รีวิวให้ร้านเขานะนี่เราซื้อมาลองครั้งแรกจริงๆแต่ feel แรกอันที่กินอ่ะมันดีจริงๆนะ
อืมลองจิ้มจิ้มมาดีนะ
แล้วเขาเค็มมากินกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ใช่ใช่
ให้กี่คะแนนรวมคะแนนรวมอะ
เก้า เลยจิ้มแล้วอร่อย
ฮะ
เก้า
จิ้มแล้วอร่อย
ใช่
ไอ้นั่นกินไม่ได้นะสภาพกวนร้องแง่ๆตลอดเวลาโอเคครับประมาณนี้สบายๆสไตล์เราถือว่าซื้อมาลองครั้งแรกเนาะเราก็น่าจะทำผิดวิธีหรือต้องลองล้างก่อนหรือว่าการทอดน้ำมันมันอาจจะต้องเยอะกว่านี้หน่อยไงแล้วก็ความเค็มของแต่ละตัวมันไม่เท่ากันด้วยนะเพื่อนนะ ตัวแรกที่ต่อกินอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวนี้ว่ะเออว่ะลองสังเกตดูดิดูสีมันเนาะน่าจะเขามีไข่อยู่ข้างในไงเราอาจจะต้องใช้แบบ เขาเรียกนะ ไฟกระทะมันร้อนหน่อยเราใส่น้ำมันน้อยเห็นไหมสภาพมันเหมือนเราคั่วเราเหมือนเราคั่วมากกว่าเราไม่เหมือนกันทอดแต่ถ้าน้ำมันมันท่วมๆมันอาจจะสุกหมดเนาะแฟนเราอาจจะไปเจอตัวมันเหนียวเหนียวหนึบๆเดี๋ยวลองชิมตัวนี้อีกทีหนึ่ง กรอบ แสดงว่าทอดไม่เท่ากัน เราจิ้มซีฟู้ดแล้วดีหน่อย แต่จริงนะบางตัวก็เค็มกว่ามันก็ควรจะล้างกันนะ โอเคครับไปละสบายสบาย โอ้สบายเรา นะฮะบาย บายบาย ครั้งแรกครั้งแรก